J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์มีนิทาน สนุกสนุกมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ นิทานของคุณครูเมย์นะคะ มีชื่อว่า มดมหัศจรรย์ ผู้แต่งนะคะ คุณหญิงรัชนีวรรณวัฒนชัย ส่วนภาพนะคะก็คือ คุณนุชรีพิเดช อ่าเด็กๆพร้อมที่จะไปฟังนิทานหรือยัง ดูซิเจ้ามดเนี่ยมันจะทำอะไรกันบ้างนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องมดมหัศจรรย์ คุณกงเสมกับคุณย่าแอ้ มีหลานชะมีหลานสาวชื่อว่าแจน อายุเจ็ดขวบ มีหลานชายชื่อจุนอายุขวบครึ่ง นอกจากแจนกับจูนแล้ว คุณกงเสมกับคุณยายแอ้ยังมีหลานชายอีกคน ชื่อจีน อายุหกขวบ โอ้ย มีหลานเยอะแยะไปหมดเลย เช้าวันหนึ่ง แจนกับจีนเดินตามคุณยายย่าไปแถวต้นมะม่วง ที่คุณกงปลูกไว้หน้าบ้าน แจนกับจีนช่วยกันเก็บใบมะม่วงที่ร่วงหล่นลงบนพื้น คุณยายย่าใช้คลาดไม้โกยใบไม้แห้ง มากองรวมกัน จีนถอนได้ตั้งหลายต้นเลยครับคุณยาย แจนจะเทลงตะกร้าให้นะคะคุณย่า ทั้งสามช่วยกันถอนหญ้าต้นเล็กที่ขึ้นแซมในกระถาง แจนค่อยๆรดน้ำให้ทั่วนะจ๊ะ หอมจัง แจนช่วยคุณย่ารดน้ำต้นไม้ จีนมองดูพี่แจนยกบัวรดน้ำ เห็นสายน้ำเล็กๆไหลรินออกมาจากฝักบัว น้ำทำให้ต้นไม้สดชื่นและโตเร็ว อ่ะเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กทั้งสองคนนะคะกำลังช่วยคุณย่าแล้วก็คุณยายเนี่ย ปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้นั่นเอง มองขึ้นไปบนกิ่งมะม่วงที่มีใบดกหนา เห็นมดแดงเดินเรียงกันเป็นแถวยาว ทุกตัวต่างก็เดินเดินเดิน จากโคนต้นไม้ สูงขึ้นไปบนกิ่งไม้ คุณย่าคะดูสิคะ เหมือนแจนกับเพื่อนๆเดินแถวเข้าห้องเรียนเลยค่ะ เอ๊ะ มันจะเดินไปไหนกันเนาะ ตัวนิดเดียวเองเดินเร็วจัง อ่ะเด็กๆเห็นไหมคะ มดเนี่ยเดินต่อแถวเป็นแถวเลยนะคะ ไม่แซงกันด้วย เด็กๆเห็นไหมคะเนี่ย เดินเป็นแถวเลย แต่เด็กๆบางคนเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนก็ชอบเดินไม่เป็นแถว เดินแตกแถวอยู่เรื่อยเลย ไม่เก่งเหมือนพี่มดพวกนี้เลยเดินกันเป็นแถว คุณยาย่าบอกว่าในโลกนี้มีมดหลายร้อยชนิด จำชื่อไม่ไหว เห็นบ่อยๆก็คือมดแดง มดดำ มดตะนอย มดคันไฟ แจนอยากดูด้วยค่ะคุณย่า แจน จีนอยากเข้าไปดูใกล้ๆไหมจ๊ะ มดมีหกขา เวลาเดินจะเดินเร็วๆ และเมื่อต้องการหาอาหารมันจะเดินช้าๆ เพราะต้องใช้หนวดเส้นเล็กๆ สัมผัสและดมกลิ่น บ้านของมดเรียกว่ารัง มดทุกตัวอาศัยอยู่ร่วมกันในรัง ถ้าจะเปรียบรังมดเป็นเมืองมดก็ได้ รังมดจะอยู่บนต้นไม้สูง เพื่อความปลอดภัยไม่ให้ถูกรังแกหรือรบกวนได้ง่าย มดนับร้อยตัวต้องระดมแรงช่วยกันคาบใบไม้ใบโตๆ นำมาประกอบให้เป็นรูปทรงกลม เพื่อสร้างรังสำหรับอาศัย มดตัวเดียวทำไม่ไหว ต้องช่วยกันทำจึงจะสำเร็จ มดมีความสามัคคีเป็นเลิศ นี่เด็กๆเห็นไหมคะ มดเยอะแยะหลายตัวเลยนะคะ กำลังไปช่วยกันคาบใบไม้ใบโตๆนะคะ นำมาประกอบเป็นรูปทรงกลมเพื่อจะได้เป็นที่อยู่อาศัยของมดนั่นเอง มดตัวเดียวนะคะ มดทำไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามดตัวเล็กมาก มดเลยต้องช่วยกันหลายๆร้อยตัวเลยเนี่ยเห็นไหมคะ มดจะเก็บอาหารกักตุนไว้ในรังด้วย ถ้าฝนตกหนักหรือน้ำท่วม มดออกมาหากินไม่ได้ ก็จะนำอาหารที่เก็บไว้มาแบ่งกันกิน ไม่อดอยากหิวโหย มดรอบคอบเสมอ นี่เด็กๆเห็นไหมคะ มดเนี่ยกำลัง เดิน หาอาหารกักตุนอาหารไว้นะคะสำหรับถ้าเกิดฝนตกหรือว่าน้ำท่วมนั่นเอง ประชากรมดแบ่งออกเป็นพวกๆตามหน้าที่ มดทหารมีหน้าที่คอยป้องกันศัตรูที่เข้ามาทำร้ายรังแก เมื่อถูกโจมตีมดจะกรูออกจากรังพร้อมกันทันที ใช้ปากกัดศัตรู ถึงตัวจะตายก็ยอม หมอมด หมอพยาบาล มีหน้าที่ดูแลไข่มดและมดตัวอ่อน เมื่อมีศัตรูบุกรุกก็จะช่วยกันคาบไข่หนีภัย ไปอยู่ในที่ปลอดภัยนั่นเอง มดงานมีหน้าที่หลายอย่างนะคะ เช่น คาบกิ่งใบไม้ สร้างรัง หาอาหาร ขนย้ายอาหารมาเก็บไว้ในรัง เพื่อให้ประชากรมดกินโดยทั่วหน้านะคะ มดมีความซื่อสัตย์ ไม่เห็นแก่ตัว และมีจิตใจดี ไม่มีมดตัวไหนนะคะ ที่แอบซ่อนอาหารไว้กินเอง ราชินีมด มีขนาดตัวโตกว่ามดทุกตัว ไม่ต้องทำงานใดๆ มีหน้าที่ออกไข่เพื่อเพิ่มประชากรมด จึงได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดี มดทุกตัวจะคอยระวังไม่ให้ราชินีมดได้รับอันตราย เด็กๆเห็นไหมคะ ราชินีมดจะมีตัวที่ใหญ่กว่าตัวอื่นเลยนะคะ เนี่ย ราชินีมดมีหน้าที่ออกไข่เพื่อเพิ่มประชากรมดนั่นเอง มดมีการปกครองที่ดี ไม่เคยทะเลาะกัน มีความรับผิดชอบ ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำตามหน้าที่ มดจึงมีความสุขทุกวัน มดนับร้อยร้อยตัวต้องรวมพลังกันดึงดึง ลากลาก โดยพร้อมเพรียงกัน ถ้าดูให้ดีจะเห็นมดบางตัวเดินสะดุดกิ่งไม้ที่วางขวางทางอยู่ ถึงกับหกเขมรตีลังกา มดเจ็บตัวแต่ก็ไม่ย่อท้อ มดตัวเล็กนิดเดียว ทุกตัวมีความพยายามเป็นเลิศ อ่า คุณย่าชี้ให้เด็กๆดู มดกลุ่มหนึ่งกำลังขนย้ายซากตั๊กแตนตัวโต เด็กๆเห็นไหมคะ เจ้ามดกำลัง ขนซากเนี่ยย้ายตั๊กแตนแต่จะพาซากตั๊กแตนไปไหนนะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดมดตัวเดียวเนี่ยไม่สามารถลากซากตั๊กแตนได้นะคะ ต้องเป็นมดหลายๆตัวเยอะๆแบบนี้เลย เพราะว่ามดต้องสามัคคีกันเพื่อขนย้ายซากตั๊กแตนนั่นเอง จริงอย่างที่คุณยายเคยบอกจีน มดเป็นสัตว์ที่มีมารยาทมาก นอกจากมันจะเดินเรียงแถวอย่างมีระเบียบแล้ว มดจะไม่แตกแถว แอบหนีไปเดินตามลำพัง เมื่อมดเดินสวนทางกันและมาพบกัน มันจะเอาหัวชนกัน แล้วเอาหนวดแตะกันเป็นการทักทาย เอ๊ะ แล้วมดทักทายกันว่าอย่างไรคะ ใครรู้ขอให้รีบบอกมาเลยนะคะ อ่ะเด็กๆเห็นไหม มดเนี่ยเดินเรียงแถวกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่แตกแถวแล้วก็ไม่หนีเดินตามลำพังด้วย เหมือนกับเด็กๆที่โรงเรียนเลย เดินกันเป็นแถว แต่เด็กๆบางคนก็ชอบแอบหนีไปเดินตามลำพังนะคะ เมื่อจีนกับแจนได้เห็นการทำงานของมดแล้ว รู้สึกแปลกใจที่มดทุกตัวต่างก็ขยันทำงาน ไม่มีมดขี้เกียจ เกเร หรือดื้อเลย คุณกงบอกให้เด็กๆดูมดเป็นตัวอย่าง จีนกับแจนนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องของมดมากมายหลายอย่าง น่าเสียดายที่น้องจุนยังเล็กมาก ถ้าจุนโตขึ้น พี่แจนกับจีนอย่าลืมเล่าเรื่องมดให้น้องๆฟังนะจ๊ะ อ่า เด็กๆคะ หลังจากที่เด็กๆอ่านเรื่องมดมหัศจรรย์นี้แล้วนะคะ เด็กๆรู้สึกอย่างไรเมื่อเด็กๆฟังแล้ว อ่า เจ้ามดตัวนี้ เจ้ามดมหัศจรรย์พวกนี้นะคะ เป็นมดที่ ขยัน ซื่อสัตย์ แล้วก็ไม่ขี้เกียจเลยนะคะ เด็กๆคะ แถมเจ้ามดพวกนี้นะคะ ก็ยังขยันหมั่นเพียรออกหาอาหารกิน แล้วไม่เคยเกเรแกล้งผู้อื่นเลยนะคะ แล้วที่เป็นลักษณะเด่นของมดเลยนะคะ ก็คือมดเนี่ยจะเดินเรียงแถวเป็นระเบียบเลย นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จัก การ ประพฤติตนนะคะที่น่ารักเป็นระเบียบ เรียบร้อยเหมือนดั่งเจ้ามดในเรื่องนิทานมดมหัศจรรย์เลยนะคะ เพราะว่าเจ้ามดเนี่ยเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่แตกแถว แถมยังจะขยันทำงานหาอาหารเก็บไว้กักตุนด้วย เด็กๆนะคะมดพวกนี้นะคะก็จะรู้หน้าที่ของตัวเอง ก็เหมือนกับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเอง เด็กๆก็มีหน้าที่เรียนหนังสือตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีนะคะ มีน้ำใจไม่แบ่ง ไม่ห่วงของคนอื่นนะคะ แบ่งปันผู้อื่น แค่นี้นะคะ เด็กๆก็น่ารักแล้วเหมือนเจ้ามดมหัศจรรย์พวกนี้เลย นิทานของคุณครูเมย์ก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆชอบกันไหมเอ่ย อ่า ถ้าชอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะมาเล่าให้เด็กๆฟังใหม่นะ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ